เซฟเสา เซฟเสา
นี่
เส มึงมาผู้ใด
พ่อตั้งใจดีที่มาซื้อให้ผู้สาวเนี่ย
ผู้ใดคนไหน
เอาพ่อดี
มึงมั่นใจดีนะ
เอากับมาอีดีเนาะ
แดนเซอร์เด้
เดนเซอร์กับแดนเซอร์ตัวกับมาอีดี
เอามาตูกะ จัดรถทันไป
มันคือบ่ล่ะ
คือเก่าล่ะ
ก็มันใจ
มั่นใจ
พ่อกับมันใจกันหรอวะไป
ข้าวนี่ใส่แล้วนะเอาน้ำกินแม่ พลอยเค้กเมากับเขาไปแม่ นี่จะขอเสร็จแล้ว เดี๋ยวที่บ่ได้กินดีเนาะ
เจ้าก็ได้เนาะ
เข้ามากับมือสั่นมืออย่างไปทั่ว ไปไปไปหากินของ กิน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 นะลูก กินเราได้สอบเองเนาะ โอ้ยนี่แกงไก่เส้นนมไม่สุกกับเซฟ
อืม
พร้อมเป็นคนขา
แมน
ปนปลาทูกับคุณน่ะสามตั้งว่าสามเข่ง
แม่ตัวเฮ็ดเสียบๆตัวละ กินหลายๆมันจะได้มีแห้งเดาแห้ง
เออเอาเข่าไปให้ลูก
แห้งยาว
กินทำยังไงพอ
เออทำยังไง
นี่
มันจะจังได้มีแห้งเดา เสื้อพ่อรวด
อืม
อืมถึงเนี่ยเนาะ
พอมึงมองลูกเนาะอย่าบ่มีแหงเดา
อืมพ่อห่วงเนาะ กินกินลากิน
เป็นยังไง บักแตงนี่ก็ออร์แกนิก
อืม
กินทำยังไง เบิ่งแม่สิกินให้เบิ่งกิน แซ่บเนาะ ต้มไก่น้ำหน่อยคนเนาะบ่มีน้ำ
เป็นหนุ่มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับลูกมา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 กินข้าวน้ำพ่อมามาเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะมามากินข้าวมา
ครับผม
พ่อมา
ผมซื้อของมาฝากครับ
อืมมาละมามานะครับลูกนั่งกินข้าวน้ำพ่อ
ครับ
โอ้โอ้แต่เพื่อนนั่งหนี
นี่นะครับ
เมียนบ่ น้องก็ กินข้าวไม่ได้เลยนะที่นั่งหนีเอานั่งหนีพ่ออยากให้เอาเอานั่ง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 
ลูกที่นางกับเห็นมันนางลงเปียงที่เป็นหยัง
เออ เอาเอานั่งนั่งนั่ง กินข้าวกินข้าว
กินข้าวน้ำกันละ
อืม พ่อเกียงไก่ แป๊บแบบเนาะ
กินซ่อน
กินน้ำเด้อครับเด้อ
เอาเลยละเอาเลยเอาเลย
อ๋อกินแล้วกันลูกกินกินกิน
ครับ ครับ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
อืมเป็นคน
เสียบตัวมีแนวเสียบแม่ตัวเฮ็ด
ครับผมคนกินหน่อยเนี่ย
แล้ว
ไม่ต้องเกรงใจเด้อลูก
โอ้โถ ปาดโถหลู กินคำพักคำเนี่ยเนี่ย
โอ้ครูบา
โอ้โหเอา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  โอ้สุดยอดสุดยอดลูกเอากินกินกิน เสียบอยู่ดอกมีแน่ๆว่าเสียบแม่ตัวเฮ็ดกินเลยกินเลย
เข้ากันกินอิ่มมาแล้วติลูก
ครับผม
อิ่มแล้วจ้ะ
เอาพลอยกับสวิตเอา กองเก็บลูกเมียนพระขอว่าน่ะ
เรื่องกองนี่ครับ เดียวกันเท่ากัน
ครับผม ไป
ไปยังดีเนาะ
สมกันเนาะ
ครับเนียนเนี่ย
เจ้าของช่วงนี้ว่างบ่
เขาบ่ว่างเด้แม่พาให้ซ้อมเต้นหนักเด้
เขาว่าสิชวนไปเที่ยวจักมื้อไหมจักสองวันหนึ่งคืนสินะ
ไว้เฮาบ่ว่างเนาะค่อยไป
เอาซั่นบ่ เอาแต่ว่าบ่ว่างเลยแม่นบ่
อืมเอาเป็นมื้อหลังเนาะเพราะว่าเฮาได้ซ้อมเต้นกับแม่
บ่บ่ช่วงนี้บ่ว่างเลยบ่
แม่นช่วงนี้เขาบ่ว่างเลย
อืม ซั่นก็ มื้อใดว่างจั่งค่อยไปนำกันก็ได้เนาะ
โอเค
มื้อหลังเนาะ
โอเคครับ ไป
ไป
เด็กน้อยมื้อนั้นคือพากันเก็บถ้วยเก็บซ้ำบ่เอามาพอดีเก็บตัวเก็บดีบ้านว่าไปเก็บดูกเอาโลดเก็บถ้วยเก็บซ้ำก็ได้
ก็ต้องบอกกันต้นเนาะแม่
ตีกันอยู่ติลูกโอ้ให้อภัยสั่นลูกเคยรอ
ครับ
โอเคแล้ว
มืออื่นแม่สิพาไปงานผุนโคกโพใช้งานอะตอมสาวเขาต้องซ้อมเต้น แต่ว่า ก็มีอยู่สองคนนึงอยากได้จากสี่คนเพิ่นว่าอยากได้จากสี่คนว่าซั่นว่า
แม่บ่ต้องห่วงเลยจ้ะหนูมีหมู่เต้นดีแกะท่าไว ไหลไปนำกันได้
อืม อ๋อเป็นจั่งซั้นแม่ก็ห่วงอยู่บัดที่นี่ แฮ่งคิดยากสูเจ้าภาพเพิ่นก็แฮ่งเน้นเนาะเอาดีๆเด้อมื้ออื่นเด้องานอยู่โคกโพชัยอะตอมซาวเด้อ
จ้ะแม่เดี๋ยว หนูไปบอกโทรบอกมันไว้
อืม
สิได้ไปพร้อมกันมื้ออื่นเช้า
โอเคโอเคแม่ส่วงแล้วบัดนี้ เอาสิอีนางมันไปไส
เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นแม่หัวหน้าวงจูรี่แดนบ่จ้า
แม่นจ้าหนูมาแต่ไส
หนูมาแต่บ้านค่ะได้ยินข่าวว่าสิรับสมัครแดนเซอร์แม่นบ่แม่
เอาแต่ว่าแดนเซอร์อยู่นี่นี่เขาเปลี่ยนท่าเรื่อยเด้เขามีการพัฒนาเรื่อยเด้จูลี่แดนเนี่ย
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะแม่
ต้องต้องเป็นคนหัวไวเด้หนูหัวไวบ่
หัวไว้
มันคนละหัวอีนาง
เอา กะหัวไว้แหม่แม่
โอ๊ยตายแล้ วหัวไว้นี่หมายถึงว่าเขาแกะท่าเต้นกันไม่เรื่อย
อุ้ยแม่เบิ่งหุ่นหนู
หุ่นจังไหนมาคือสั่งน้ำคักแน่แท้สิเอาอยู่บ่
เอามาแย่อันนี้มาบาดจังซี่
เรียกแต่แม่แล้ว
หนูสวยเลยค่ะแม่หนูเป๊ะหนูได้ทุกท่า
ใส่ลองมันจังหน่อยดู
ท่านี้ก็ได้
หุ่นลูกก็ ก็ได้อยู่นะแม่ได้เลย
เอาบ่ เอาบ่น้องพลอยเอาบ่
เอาลูก
เอาเอาแม่เอา
หนูกินเหล้ากับเก้งเด้แม่
เอออันนี้ให้อยู่เพราะว่าเอามาซอยน้องพลอยน้องพลอยบ่กินเหล้า
หนังหนาจังมันนี่ติบ่กินเหล้า มันตัวเจ้าเหรอแม่
คุณน่ะ ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ทานมาคาดากมีค่ะแม่
เออ ดากก็ได้เออก็ได้
นมกับมีให้
โอ้ ได้ได้อยู่เอาจังซี่เอา
จะไหนแม่
จังไหนก็ได้มาแล้วมาซ้อมน้ำกันเนาะน้องพลอยน้องเค้กเนาะ
จ้ะ
ฝากตู่เนี่ยด้วยล่ะ
พร้อมบ่มื้อนี้พร้อมบ่
พร้อมจ้าแม่พร้อมแล้ว
โอเค
เตรียมตัวมาแล้ว
อันพร้อมแล้วสั่นเอามาซ้อมลองเบิ่ง
โอเคจ้าแม่
ไปสวิตไปวันเฮาพ่อพาแก่เราจัดไปพ่อ
หาสาว
ไป
เมา
อิงอยู่กลาง
มาสิคะเฮ็ดพร้อมไป
พร้อมแล้วจ้ะ
เชิดเชิดเลิศเลิศสุดแขนนะจ๊ะสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ห้า หนึ่งสองสามสี่
ไป
ห้าหกเจ็ดแปด
เอาไป
หนึ่งสอง
เออ
สามสี่ห้า
เชิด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 เลิศเลิศ
หก เจ็ด
เอ
แปดเก้าสิบ
ออยู่นี่ต้องสะดิ่งสะดิ่งนะจ๊ะจูลี่แดนออกงานต้องพร้อมต้องเป๊ะ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
มามามากินเหล้านะพ่อ
อ่า
กระเจ้าซ้อมไปเฮากินเหล้าถ่ากระเจ้าซ้อม
กินนี่บ่พ่อ
กินนี่เลยกินนี่เลยกูนี่เลยกูสั่นนี่เลยเฮา
พร้อมเสมอ โอ้ถามหน่อยคือหน่อย
อ๋อพอดีกันเลย
อืม
ทำไง ครับ เอ้า มันคือประกาศ
เอาพ่อเอา
ลีมาลูกลีมาลีมาลีมา นี่มื้อนี้พ่อสิพาบวน
ช่วงนี้พ่องานหลายบ่ครับ
บ่บ่บ่ได้ลูก
อืม มันช่วงเข้าพรรษาเนาะ เขาเลยว่างานมันหน่อยลงแน่
มันคือคักขนาด
เอาเอาลูกเอาเอาลูกเอา
มันเรื่องกันกับเฮาดอกเฮากับบ่มี
แม่นบ่ลูก
บ่ จ้ะ กินเลย
ไปให้ซุมผู้หญิงเขาซ้อมไป
พ่อมันจิตพอบ่ ทำไง
อืมหมดแล้วพ่อสิพาไปซื้อไหม
คือบ่ล่ะ
อืม
ซุมซ้อมก็ซ้อมไปเฮาก็กินไปม่วน
ผมขออนุญาตเด้อ
มาปานนี้มึงบ่ต้องอนุญาตดอก
อืม
แม่นถึงได้ถึงกันลูก อีเหยาน้ำอีเหยาไก่ ม่วนอย่างเดียวมื้อนี้
เอ๊ะ เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย
สารคามหมดลูก
น่ามีครับ
เนี่ยว่าสารคาม
ธนาคารอะไรกับบ้านมาถึงเลย
ครูบา
ว่าจังไหนจ๊ะ
ตีแต่หาฟังจากเพลงนี้ไป
เพลงอย่างว่ามา
เทศบดีของมันวรวิทย์ แต่งโตบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่ทังรสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีก
เฮาอันบ่แม่นนะน้องสิ <coughs> เฮาสิสอนมา
ฮะ
เฮาสิสอนเฮาสิร้องนึง
เขาเราถือเตีย
โว้ยมันนั่นก็เป็นนักร้อง เบิ่ง
เอา
แต่งตัวบ่ทันสมัยเจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึงรสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา
โซ่โซ่โซ่
เอาเอา
กูว่ามันบ่คือแม่จ้า
แบบนี้ละ
บอกไงของมึงสั่นดิ
แบบ
เสียเพลงเขาเบิดครูบา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
สุภาพกันเล่นยังกันเอาสิไปพ่อว่า
เพลงไหน
สาวจันทร์กั้งโกยพ่อจะโบกไป
สาวจัน
นะไปเอาไปพ่อที่ลิ้นไหนจะพูดแล้วกู
ดังไหนคือ
โอ้สาวจันกังโก เฮ้ยเอา เอาเลยพ่อ ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึมเออ
แมน
ที่บอก จะมาจะเป็นกันได้เนาะ
แมนแมนลูก
เอาไอ้เอา ลงหลอกกันไอ้เอา
อ๋อ ไอ้จังเด๋ พ่อได้น่ะเนี่ยพ่อได้น่ะ
จังวะเนี่ย มันมันพอละไอ้
เอาไอ้ก็ไอ้เอา
โจน
อ้าว
เที่ยงหมอโอ้ย
เออ
นะ
เมาเหรอ อืมมันนึงรับเลยบาดนี้ กูบา ยกก่อน
โอ้ยกว่าหาได้
เอาเลย
โอ้ย
เอาครับ
กินเอียงกระดอกกระแด่แท้พ่อกับพ่อพ่อพาตะลูกกินแล้ว ลูกคืนจะพาไปนอน
ผมไปนอนกันด้วย
ไปนอน
ลูก
พักผ่อน
โอ้
ไป
กินยังกระดอกกระแด่แท้เราอ่ะคบกันมาถึงโดนแล้วบอกหลายเทื่อแล้ว
อ้อ เจ้าของรู้บ่ว่าเขาฮักเจ้าของส่ำใด สัญญาได้บ่ว่ามื้อหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราสิบ่อยู่นำกัน สัญญาได้บ่ว่าเจ้าของสิบ่มีผู้ใด
โอเค เขาสัญญา
คันมื้อหนึ่งเจ้าของได้ทำงานดีดีหรือว่ามีการมีงานเฮ็ดดีดี เจ้าของสิบ่ลืมเขา สัญญาได้บ่
ได้
เพราะว่าตอนนี้เขาฮักเจ้าของแรง เหมือนกับว่าขาดเจ้าของบ่ได้ เข้าใจอยู่บ่
เข้าใจ
เขาสัญญาว่าเขาจะมีเจ้าของผู้เดียว แต่เจ้าของสัญญากับเขาได้บ่ว่าเจ้าของสิบ่มีผู้อื่น
สัญญา สัญญา สิบ่มีผู้ใด เข้าใจ
เข้าใจ